สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง IDearpop Channel นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทำคลิป Reaction นะครับ ซึ่งเป็นคลิปใหม่ล่าสุดนะครับ ที่ทางค่าย NadaoBangkok นะครับ ได้ปล่อยลงมาใน LINETV กับคลิป The Documentary นะครับ อี พี หนึ่ง ของซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอนะครับ ซึ่งจะ on air ในวันที่ ยี่สิบสอง นี้เป็นตอนแรกนะครับ ทาง LINETV นั่นเองสำหรับ Documentary นั้นสำหรับ อี พี แรกนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมๆกันดีกว่า ก่อนที่จะไปชมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง IDearpop Channel กันด้วยนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่า
โปรเจกต์นี้เนี่ยจริงๆมันเริ่มต้นจากตอนที่พี่ทำละครเรื่องรักสุดใจในฉุกเฉินแล้วก็ตอนนั้นทำละครจบปุ๊บก็แบบมันมีคู่หนึ่งที่แบบแฟนๆแบบเรียกร้องมากที่แบบอยากจะดูภาคต่ออะไรเงี้ยก็คือเต่ากับทิวเขาก็คือบิวกิ้นกับพีพีนี่แหละเออ
ใช่ คู่นี้คือแบบเคมีเข้ากันมาก
หายงอนไปแล้วโอ้โหคือทุกคนบิวเยอะมากก็คือใน Twitter คนก็แท็กมาเยอะว่าแบบมีคนชอบตัวละครเราอะไรเงี้ยเออมันก็เป็น feedback ส่วนหนึ่งที่แบบเออทำให้เราแบบรู้สึกดีอะไรเงี้ยตอนนั้นก็เลยรู้สึกว่าจริงๆอยากจะ
ใช่เลย ทิวเขากับเต่า เต่าทิวเขา
ทำภาคต่อของเต่าทิวเขาเหมือนเป็นรักสุดใจภาคสองอะไรเงี้ยแต่ว่าเล่าเฉพาะคู่นี้แต่ว่าพอลง detail ไปคิดไปคิดมาแล้วก็แบบเขียนเรื่องใหม่ดีกว่าพอรู้สึกว่าเหมือนไอ้เต่ามันตายไปแล้วก็มีคิดว่าแบบเอ๊ะหรือจะให้มาเป็นวิญญาณดีหรือจะให้ดาวตกอีกรอบดีให้มันกลับมาเจอกันพอคิดไปคิดมาแล้วรู้สึกว่ามันเลยเถิดไปอะไรเงี้ยก็ลองหาประเด็นดูแล้วก็เอองั้นตกลงว่าทำเรื่องใหม่ดีกว่าเรื่องที่เราอยากทำจริงๆเป็นความสัมพันธ์ของเด็กผู้ชายสองคนที่ตัวเราอินเองแล้วก็เออแล้วก็คิดว่าคนดูน่าจะชอบอะไรเงี้ยพี่ก็เลยเอาสิ่งนี้ไปเล่าให้พี่ยงพี่ปิงฟังว่าแบบเอออยากทำคู่นี้ต่อนะอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วก็ตกลงกันว่าถ้าจะทำอ่ะรีบทำเลยสุดท้ายก็ระดมทีมกันแล้วก็ได้ชื่อเรื่องนี้มาว่าเป็นแปลรักฉันด้วยใจเธอครับ
<laughs> โอ้ย คู่นี้คือน่ารักจริง หุยเวิร์กช็อปคือแบบน้ำตาแตกอ่ะ อืม ระหว่างทั้งคู่กำลังแสดงบทบาทสมมติ อ๋อ เป็นโปสเตอร์ที่เราเห็นกัน ก็คือการเวิร์กช็อปโห real มาก แปลรักฉันด้วยใจเธอ The Documentary อี พี หนึ่ง เริ่มแรกแปลรัก โอ้ย ขนลุก ตื่นเต้นอ่ะ
โอเคอ่ะกดอ่านเลยนะหนึ่ง
อ๋อช่วงโควิดแน่ๆเลย
สองสามเย้วันนี้รีทูนะจ๊ะ
อ่า
ซึ่งวันนี้คนที่ประชุมเนาะก็จะมีบิวกิ้นพีพีเนาะบิวกิ้นบกมือ
สวัสดีครับ
บิวกิ้นพีพีก็นี้พี่พี่บอลพุ่มกับพี่ก้อยพี่เกด
อ๋อจิมเขียนโบทก้อย
พี่จูอันนี้คือคนเขียนบทเดี๋ยวเรามาสดๆกันคือไม่อยากเล่าอะไรมากเดี๋ยวเราลองไปดูทีละบรรทัดเลยแล้วก็อันไหนที่ไม่เข้าใจก็พูดได้เลยแล้วก็แบบเฮ้ยจริงๆแล้วช่วงนี้เป็นช่วงอายุเท่าไหร่หรือว่าจริงๆแล้วตอนนี้ตัวละครอายุเท่านี้มีวิธีคิดแค่ไหนมีปมยังไงอะไรเงี้ยค่อยๆถามพี่ๆทีมเขียนบทแล้วเดี๋ยวให้พี่ๆเขาช่วยอธิบายได้แต่ว่าคร่าวๆในเรื่องอะ
เขียนบทหมดเลย
setting ของเราจะอยู่ที่ภูเก็ตแล้วก็เป็นช่วงเวลามหก
อืมมหก
มหก หรือมหกซึ่งอะไรนะ
เอาเลย
อี พี หนึ่ง บิวกิ้นในเรื่องก็คือเล่นเป็นเต๋ เนาะเออก็ซึ่งเต๋มันแปลว่าน้ำชาแต่ถ้าคำเต็มๆของมันนะคือเต๋จือแปลว่าเพศชายอันแน่เก๋มาก
อ๋อ อืม เล่นคำด้วยอ่ะ
คือเต๋มันเป็นคำฮกเกี้ยนเพราะว่าในเรื่องมันจะเป็นครอบครัวคนจีนฮกเกี้ยนก็พีพีในเรื่องชื่อโอเอ๋ว
ชื่ออ่านยากมากโอเอ๋ว
ดูข้างหลังถ้าไม่รู้ว่าโอเอ๋วคืออะไรก็ดูข้างหลังพี่บอสไป
โอ้ยขออะไร
นี่ นี่โอเอ๋วก็คือ
น้ำแข็งใส
เอาเอาของพีพีก่อนนะโอเอ๋วอะก็คือมันเป็นขนมของภูเก็ตอืมที่แบบมันมันได้วัฒนธรรมมาจากปีนังอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วความพิเศษของมันคือมันจะมีแค่ที่ภูเก็ตคือโอเอ๋วมันจะเป็นวุ้นขาวๆเนี่ยที่กูชี้
หรอ อ๋อเหรอ อ๋อ
คือน้ำ น้ำแข็งใสก็คือน้ำแข็งใสแหละแต่โอเอ๋วมันคือวุ้นขาวๆที่อยู่ในน้ำแข็ง
อื ม
ชื่อแบบว่าไอศครีมมักกะฮงอะไรอย่างเงี้ย
ในภูเก็ต
มากะฮอง
น่ารักซึ่งโอเอ๋ววอแหวนเนาะแบบถ้าถ้าใครเรียกว่าโอเอนี่ผิดนะต้องโอเอ๋วต้องมีวอแหวนเลย
<laughs> โอเอ๋ว
อย่างถ้าตอนนี้ character มันก็จะพอเห็นคร่าวๆนิดนึงว่าแบบพอไม่มีใครเริ่มชวนคุยก่อนก็กลายเป็นไม่คุยกันเลยคือแสดงว่าทั้งสองคนนี้คือลึกๆแล้วแบบอีโก้มากหมายถึงว่าแบบ
กับเต๋
คือมึง นึกออกปะคือมึงต้องทักก่อนอะ เอาจริงๆจริงๆกูว่านะ อะไรนะ มึงเหรอ
ดีเลยเนี่ย เลย
เออพี่เลยโอ้ย
นิสัยเนี่ย
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
แล้ว ชัด นิสัยเงี้ยชัด
<laughs> เขียนมาจากนิสัยจริงเหรออย่างนี้เหรอ
get get ความรู้สึกมาเรื่อยๆเนาะบิลกินรู้สึกว่ายังไง
อย่างที่บอกมันมีความแบบมันมีความแบบอยากเอาชนะที่ค่อนข้างชัดเหมือนกันนะ
เต๋อะพี่ว่า character มันค่อนข้างแบบแข็งแรงมากคือลึกๆแล้วมันเป็นคนแข่งขันมาก คือมันเป็นพวกเอาชนะคือมันต้องการเป็น number one อืม
อืม
ซึ่งเดี๋ยวมันเกิดจากอะไรอ่ะเดี๋ยวเราอ่านจากในบทไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวมันจะมีปมบอกว่าเออทำไมคนตัวละครตัวนี้ถึงโตมาแบบนี้อะไรอย่าง
อันนี้คือ character หรือว่าชีวิตจริงอะ
เงี้ย เฮ้ยไม่รู้
อ๋อเหรออ๋อโอเค
<laughs> <laughs> อุ้ยทุกคนหัวเราะคืออะไรอ่ะ
ไม่เดี๋ยวบิวกิ้นเข้าใจ character นี้ใช่ไหมแบบบิวกิ้นแบบหรือว่าบิวกิ้นไม่
เข้าใจเข้าใจลึกเลยเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
get หรือเปล่า เข้าใจแบบเข้าใจเลยนะ
อืม
เข้าใจแต่ผมว่าพีพีก็เข้าใจเหมือนกัน
ว่า
เข้าใจแบบ
พีพีน่าจะเข้าใจดีกว่าผมอีก ไอ้เรื่องเอาชนะเนี่ยเก่งเหลือเกิน
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมึงเอาชนะมันอยู่เนี่ย
<laughs>
เนี่ยเห็นปะเห็นปะ
มึงเอาชนะ
ไม่ใช่ผม อีกไม่เอาไม่เอาพูดเถอะอยากเอาชนะก็พูดเถอะไปพูดเลยพูดไป
ออกมาจากในบทเลยคนนี้ ก็เดี๋ยวในเรื่องมันจะมีแก๊งเพื่อนก็คือคร่าวๆก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปเจอในบทแหละก็คือมันจะมีชื่อไข่ชื่อฟิลิปชื่อบาสแล้วก็ชื่อมดอันนี้คือจะเป็นแก๊งเพื่อนของเรา
อืม มีหลายคนมาก บาส อ้าวสมาย เล่นเป็นตาล ฟิลิป โรเล็กเป็นไข่
คือเพื่อนมันค่อนข้างที่จะเป็นแบบไหนก็ได้แต่ว่าในแต่ละแบบอะเราควรจะต้องให้มันอยู่ด้วยกันแล้วไม่จมจะเด่นไม่เด่นอะไรมันไม่เกี่ยวเลยมันเกี่ยวกับว่าสิ่งที่เรามีอยู่มันมีอะไรบ้างเรามีบิวกิ้นเรามีพีพีเรามีขุนมีสมายใครจะมาเติมให้เราแบบเสริมให้เรื่องมันดูองค์ประกอบแล้วมันดูดีขึ้นอะไรเงี้ยพอเราสร้างแก๊งโมเดลเด็กผู้ชายใต้ขึ้นมาแล้วเป็นภูเก็ตด้วยเนี่ยอยากได้คนหนึ่งที่พูดภาษาใต้เลยความยากคือเดี๋ยวมันจะพูดทองแดงทั้งเรื่องมั้งเอออันนี้ต้องแบบลองดูคำดีๆอ่ะเช่นอ่ะให้ให้ดีมสอน หน้าเก้าอ่ะเปิดหน้าเก้า
เอ่อผมเองเนี่ย
อุ้ย
หานี่ โมเราอยู่หลกนัก ตะโกนเสียงดังกว่าใครเพื่อน
ไอ้คำว่านี้นี้คือจริงๆแล้วมันไม่ใช่นี้แบบว่าต้องมีทุกคำแล้วพูดนี้มันเหมือนแบบมันอธิบายไม่ถูกเหมือนกันอยู่ดีจะนี้ก็นี้
อุ้ยแบบยากอ่ะ โห แค่อ่านบทก็คือยากแล้วเนี่ยเอาดีๆสำเนียงใต้อ่ะ
ซึ่งอันนี้เป็นภาษาหมด ไม่ต้องเป๊ะเนาะ เป๊ะ
ทองแดงอะ
แต่ว่ามีแค่ฟิลิปกับตาลที่พูดเป็นภาษาใต้
อือหือ
อย่างคำว่าโหมเรานี่โหมเราแปลว่าอะไรดี
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ไม่รู้
อ๋ออันนี้ไม่รู้
อ่าผมมีเพื่อนเป็นคนใต้เฉยๆแล้วก็ซึมซับสำเนียงมา
พูดจริงปะเนี่ยไม่ใช่คนใต้หรอ
อืม
ครับไม่ใช่
เหมือนมากเลยเนาะ อ่ะชาติเป๋แล้ว
มันเป็นเหมือนเป็นคำอุทานปะเหมือนแบบอะไรเงี้ยป่ะ
ใช่ค่ะแต่คือแบบคำว่าเปรตในในภาคกลางมันจะจะหยาบมากใช่ไหมคะแต่ภาคใต้มันคือพูดกันเหมือนแบบ แม่งเอ้ยอะไรก็คือชาติเปรตไปหมด
เออเหมือน
<laughs> ทุกอย่างคือ
อืม
แบบไอ้ภาษาใต้นี่คือน่าจะ
ชาติเปรต
ชาติเปรต
เป็นแบบเออ เออใช่ใช่
อ่า
อ่าเป็น feel อย่างนั้นฮาโรยมันจะเป็นแค่แบบฮาโรย
สมัยน่ารักมากอ่ะ
คือถ้า คือถ้าจะเล่นแล้วให้มันมี feel จริงๆอ่ะมันต้องแบบเต็มเต็มแหละฮัลโหล
ขอใหญ่กว่านี้
ฮาโรย
ประมาณนี้
ถูกต้อง
เออต้องประมาณนี้ Read through คือการ read through นักแสดงเป็นการเอานักแสดงที่อยู่ในเรื่องเนี่ยมา read through มีการโต้ตอบมีการถามกันของนักแสดงอะไรเงี้ยว่าเออรายละเอียดตรงนี้มันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อืม
พอก่อนที่เราจะเปิดกล้องเนี่ยเราก็ต้องเตรียมพร้อมให้นักแสดงทุกคนนะเปลี่ยนลุคเปลี่ยน inner เปลี่ยนอะไรบางอย่างให้ใกล้เคียงและพร้อมที่จะไป
โห คือลงทุนคือแบบใส่ใจมากอะค่ายเนี้ย
ถ่ายทำคิวหนึ่งให้ได้มากที่สุด
ใส่ใจรายละเอียดทุกอย่าง
เอาไว้นะเอา ไว้ครับ
ช่างตัดผมยังเป็นซุปตา ธรรมดาที่ไหน อุ้ยใบใบก็เคยไปตัดที่นี่ใช่ไหม โทนี่ รากแก่น
ในเรื่องเราค่อนข้างที่จะมีเด็กผู้ชายเยอะอะไรเงี้ยเราอยากได้ที่มันลุคดูแฟชั่นแฟชั่นแล้วก็ดูมี ดูผู้ชายผู้ชายด้วยอะไรเงี้ยอย่างเช่นตัวมดเองที่เราดีไซน์มาว่ามันจะเป็นเด็กฝรั่งที่มาใช้ชีวิตอยู่ในภูเก็ตแล้วก็เรียนแล้วก็เติบโตเป็นเด็กฝรั่งจริงๆอะไรเงี้ยก็เลยคุยกับพี่เขาว่าเราจะทำสีผมยังไงดีอะไรเงี้ยแล้วก็พี่เขาก็แนะนำเป็นสีแบบลักษณะนี้
อืม
ลองดู
โห
ตอนแรกเขาจะให้ตัด skinhead ใช่แล้วแล้วเขาก็อยู่ดีเขาก็ให้มาตัดทรงแบบลองทรงแล้วพอตัดเสร็จปุ๊บพี่เขาบอกเฮ้ยมันยาวไปเล็มออกแล้วก็ถ่ายส่งแล้วพอถ่ายส่งพี่เขาบอกเฮ้ยยังยาวไปเล็มออกก็คือเล็มมาสามรอบพี่ตอนเนี้ย
อืม
ใช่
ก็ไม่อยากตัด skinhead เพราะว่าถ้าแบบตัด skinhead มันต้องกันหน้าด้วยอะแล้วแบบหน้าผากมันแบบไม่เท่ากันอะตรงเนี้ย ตอนนี้ก็โอเคอะตรงนี้ก็โอเค
เจอ undercut สบายสุดเลย ยาวยาวสุดแล้วแล้วเขาบอกผมยาวสุดอะไรวะ ฝรั่งมา โคตรแสบเลย
โอ้โหยอมแบบฝรั่งจริงอ่ะ
เลยว่า
ความน่าสนใจของซีรีส์เรื่องนี้ก็คือพวกผมครับ และที่ทุกคนต้องเข้ามาดูก็พวกผม
โอ้โห
บอกเลยไฮไลท์เรื่องนี้ก็
พวกผมนี่แหละครับ
เอามือต้องนะข้างหลังมือที่ตายแล้ว มือไหนยังไม่ตายห้ามไว้ข้างหลังนะ
ไม่แล้วไอ้นี่ตายตายคนที่สาม
ซึ่งเวิร์กช็อปเนี่ยเราก็จะแบ่งกันแบบเป็นหลายๆหลายๆกลุ่มอะไรเงี้ยเพื่อทำให้แบบทุกๆครั้งมันมีประสิทธิภาพสูงสุดอะไรเงี้ยว่าครั้งนี้ให้แก๊งเพื่อน
หูยดูดิตัวเท่าๆกันหมด เลยอ่ะ
ice breaking เพื่อให้เขาสนิทกันมากขึ้นเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการไปถ่ายทำในวันที่เราเปิดกล้องอะไรเงี้ยสิ่งที่สำคัญเลยคือแบบคนที่ต้องเล่นคู่กับพีพีบิวกิ้น
เข้าใจแคนนักแสดงมากเลย
พีพีกับขุนอ่ะถ้าเข้าฉากกุ๊กกิ๊กจะเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยครับอืมเอ่อบิวกิ้นกับสมายแล้วก็เรียกมาดูว่าอ๋อถ้าซีนน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กเขาจะเล่นทางนี้ถ้าซีนดราม่าเขาจะเล่นกันแบบนี้
<laughs>
ตัวบิวกิ้นพีพีเขาก็ช่วงเวิร์กช็อปอะช่วงแรกก็จะมีปัญหาเรื่องที่ว่าตัวละครจะเด็กกว่าตัวเขาเองอืมเพราะตัวเขาตอนนี้เขาก็อยู่ปีสามปีสี่แล้วน้องๆเขาก็เติบโตมี
อืม
attitude อะไรที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้เราต้องรับบทเตะกับโอเอ๋วที่เป็นช่วงเวลามหกที่มันจะมีอะไรบางอย่างที่แบบใช้อารมณ์บ้างหรือบางทีก็แบบเป็นความรู้สึกครั้งแรกอกหักครั้งแรกตื่นเต้นครั้งแรกใจเต้นครั้งแรกอะไรเงี้ยความรู้สึกของเราดูเหมือนไม่ต่างมากแต่จริงๆแล้วถ้าทางการแสดงอะถือว่ามันต่างเยอะ
สองคนหลับตาแต่สิ่งที่พี่ต้องการให้ทำต่อไปเนาะถ้าพี่ให้โจทย์อะไร ไม่ว่ามันจะเป็นคำที่เรารู้จักหรือไม่รู้จักลองทำไปก่อน ไม่ว่าจะเป็นนามธรรมรูปธรรมทำไปก่อนเท่าที่ตัวเองจะตีความได้ทำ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 อย่างเดียวเนาะแล้วเดี๋ยวมาว่ากัน
โอ้ ก้อยมา เวิร์กช็อปเองเลยอะ
คิดน้อยที่สุดได้ยินปุ๊บทำทันที
ไปในที่ที่ไม่เคยไปเนาะสมมตินี่คือ เดินระดับปกติของตัวเอง ขอให้เดินเร็วขึ้นอีก สักสองระดับ เดินเหมือนมีจุดมุ่งหมายที่จะไป ลุกได้ยินคำนี้อยากทำอะไรลุกปุ้งปุ้งส่งเสียงมองสื่อสารกันมองสื่อสารกันบินสื่อสารนะตอนนี้ต้องสื่อสารกับผู้เล่นตลอด
สุดยากเหมือนกันนะเนี่ยกว่าจะได้เล่นละครแต่ละเรื่องเนาะเวิร์กช็อปเอ่ย
ดาน
casting เอ่ย
ได้ยินคำนี้อยากทำอะไรทำพอยที่ตอนแรกเป็นห่วงก็คือเรื่องเด็กนั่นแหละ
อืม
เออที่ห่วงสุดนะเพราะว่าถ้าเป็น part แบบโตโตขึ้นมาหน่อยหรือว่าเศร้าดราม่าสองคนนี้ค่อนข้างมีพื้นที่ดีอยู่แหละ
อืมก็เชื่อว่ามันจะแบบว่ากระโจนแล้วทำได้อะไรเงี้ยแต่เรื่องความเด็กมันเป็นเรื่องความสนุกสนานอะเราว่าอันเนี้ยจะทำให้ตัวเองน่ารักสดใสอะให้มีเสน่ห์ให้
ใช่ เออ
charming อะเราว่าอันเนี้ยยาก
อืม
เพราะฉะนั้นนะสิ่งที่เราต้องการจากสองคนนี้ก่อนคือการกล้ากระโจนเข้าไปในหลากหลายความรู้สึกเออวันแรกมันก็เลยเป็นเรื่องของการใช้สัญชาตญาณเยอะๆให้น้องได้ไปเจออารมณ์ใหม่ๆอารมณ์ที่เขาไม่เคยไป
แบบฝึกหัดที่เลือกมันก็เลยจะเป็นแบบมันไม่ได้มีมานู่นนี่นั่นเลยมันคือแค่แบบได้ยินสิ่งนี้ทำ
คำนี้ทำมีเสียงเพลงทำอะไรที่มากระทบปุ๊บทำทำทำตามสัญชาตญาณ
มันคือคำว่าทำทันทีเออ
ใช่
คุณเวิร์กช็อปแค่สองคนเองอะ
อะไรกระโจนปุ๊บทำทันที จุดจุดยากก็คือสิ่งที่เรากังวลไว้ช่วงแรกก็คือเราว่าพวกมันอะทำได้ก็คือกระโจนได้นู่นนี่นั่นได้แต่ว่าสิ่งที่ยังเป็นความยากและยังทำไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่คือความ hold energy นั้นให้อยู่ในตัวมันตลอด มันบางทีมันจะชอบมีเผลอแบบเออกลับไปใช้หัวคิดมากเกินไปอ่ะเพราะว่าเราใช้ชีวิตมาตั้งยี่สิบกว่าปีมันคือความเคยชินเราจะเปลี่ยนมันเป็น character ตัวใหม่เราก็ต้อง ฝึกมัดกล้ามเนื้อร่างกายของเรา energy ของเราให้มันเคยชินกับแบบที่ตัวละครมันเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเชี่ยโคตรอร่อย
บอกแล้ว ร้านเนี้ยเขามีน้ำซุปด้วยแต่แต่มึงก็ต้องไปขอ
อืมมีรุ่นมีรุ่นตัวเล็กด้วยอะรุ่นเด็กเลยอะ
น้องน้อง โต๊ะนี้มันแบบเป็นโต๊ะรุ่นพี่อะ
โอเคครับ โทษ
ต่อ ต่อ
เชี่ยมาใจด้วย มันเก่งมาก
cast เด็กนี่ถือเป็น cast ที่แบบสำคัญมาก ก็คือน้องภูผากับน้อง โนเบล โนเบลจะรับบทเป็นเต๋เป็นตอนเด็กของบิวกินนะครับ แล้วก็ภูผา
คล้ายอยู่นะ
ของโอเอ๋วที่
หน้าคล้ายมากอ่ะ
ซึ่งสิ่งสำคัญเลยคือเราจะต้อง convince คนดูให้ได้เพียงช่วงเวลาอันสั้นว่าเขาคือคนเดียวกันอะไรเงี้ย
หน้าแคสหน้าคล้ายอยู่นะ
จูนให้มันเหมือนกันเนี่ยมันต้องใช้เวลากันสักพักหนึ่ง
อืม
ห้าสี่สามสองไป
มาแล้ว
ทำให้เหมือน
มีเหรอ
มีเหลือ
ของโปรดกู ปกติกูที่บ้านนะกูกินหมี่นะแต่กูก็เปิดดูนี่เว้ย เปาวุ้นจิ้น
เด็กๆทำตามก๊อฟเลยนะ
โอ้ คืออะไร เปาวุ้นจิ้นไง ดูดิป้าบอกว่ากูกับจันเจ้าหน้าแบบถอดแบบ
ไม่ต้องมาม้ามึงมาแม่มึงแม่มึงก็ต้องอวยมึงบ้างกูว่าไม่เหมือนเอา
ไม่เกี่ยว
เดี๋ยวเล่นให้ดูหน่อยเป็นจันเจ้าได้ยังไงยืนขึ้นได้
อืม
ดูดูหน้าดิเหี้ย ตอนเขาฟันดาบดูเขาฟันดาบแล้วเขาเต้น เหมือนไหม เต้นปุ๊บปุ๊บชู
ในวันที่เราเวิร์กช็อปกันอะไรเงี้ย ก็จะเป็นวิธีการที่เราให้บิวกิ้นพีพีเล่น แล้วก็ลองให้ตัวน้องเนี่ยลองศึกษาดูว่าเฮ้ยถ้าเป็นบิวกิ้นพีพีเล่นเนี่ยเขาจะเล่นเป็นทางนี้นะอ่ะมันก็ค่อยๆเริ่มจูนค่อยๆเข้าหากัน
อย่างนี้เหมือนปะเหมือนปะ อย่างนี้เหมือนปะ กระโดดเตะอะ
บิวกิ้นเขาจะมีลักษณะพิเศษคือเขาชอบหัวเราะแบบ อะไรเงี้ยเออที่มันเป็นเสน่ห์ของเขา เออโนเบลลองดูซิว่าโนเบลสามารถทำแบบนี้ได้ไหมแล้วโนเบลก็ทำได้
เราไม่ล้อเลียน
เรา
ความ คือพี่บิวกินอ่ะ
ภูผาเองภูผามีเสน่ห์แบบนี้พีพีลองซึมซับสิ่งนี้ออกไปไหมว่าแบบ เอาสิ่งนี้ไปพัฒนากับตัวละครอย่างเงี้ยเขาก็มีการเชื่อมโยงกันผลัดกันเล่นกัน
ก็เราต้อง มี character ให้เหมือนพี่เขาในตอนโต พี่เขาทำอะไรแบบดูแล้วทำตาม เวลาของเราพี่เขาก็จะปิดตา
อืม
แล้วเวลาพี่เขาอธิบายอะไรมันก็จะไปแบบมือมันก็จะไปผิวอะก็ยาก ต้องทำแบบให้มันคล้ายๆกัน
พี่เขาก็จะ เอ่อตัวนิ่ง
อุ้ยแคทเด็กหน้าเหมือนจริงอ่ะคล้ายๆเลยอ่ะ
เออแบบว่า สบายสบายแบบว่าเหมือนแบบพอคุยก็จะคุยสบายสบาย
ท่าทางพี่เขาให้เราดู
แบบว่า พี่เขาก็นั่งอย่างนี้แล้วก็แบบเล่าเล่าไปเล่ามาพี่เขาก็นั่งอย่างนี้แล้วก็พี่เขาก็จะขำ เออ อะไรวันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน ผมไม่เคยหัวเราะแบบนั้นมา
ก็ถือว่าเป็นการเวิร์กช็อปที่ผ่านไปได้ด้วยดี น้องๆเขาก็ได้เห็นการรับบทเตะเขาเอวของบิวกิ้นพีพีว่าเป็นทิศทางไหน ตัวบิวกิ้นพีพีเองก็ได้เห็นว่า energy แบบเด็กๆ ที่เล่นเป็นเตะเขาเอวเนี่ยมีพลังงานแบบไหน เขาก็จะหยิบยืมพลังงานนั้นไปเล่นในบทของเขาอะไรเงี้ย
ความ magic สุดๆที่เกิดขึ้นวันนี้ก็คือว่าทำเวิร์กช็อปน้องเด็กไปเรื่อยๆทีพีวิกกี้ก็นั่งดูใช่ไหม
<laughs>
ไม่ซึม energy ซึมพลังงานความสดใสความวัยเยาว์อะไรก็ไม่รู้ไอ้ character ที่เคยบอกว่าเออมันยังไม่นิ่งมันยังแบบ มันยังมามาหายหายพอเจอน้องเด็กปุ๊บกลายเป็นแบบเหมือนหา energy เจออะมันพอมันได้มาเวิร์กช็อปด้วยกันแล้วมันซึมซับพลังงานของความเด็กไปด้วยกันอะไรเงี้ยพี่พี่วิกกี้ก็คือย้อน
แต่เข้าใจทีม cast จริงๆไงคือเหมือนมาก
วัยได้จริงแล้วก็เอ้ยดีเหมือนกันเนาะเป็น บางทีการเวิร์กช็อปอย่างเงี้ยมันไม่ได้มันไม่ได้ plan มาเพื่อเกิดขึ้นนะแต่ว่าพอเขามาอยู่ด้วยกันแล้วมันเลยเกิดขึ้นแล้วว่าอันเนี้ยเป็น
อืม
magic moment ที่อุ้ยน่าสนใจมาก
ดีจริง
กอดกอดพี่กอดกอดพี่กอดกอด
บิวกิ้นพีพีต้องไปทำการบ้านเยอะมาก ตัวน้องเขาก็เริ่มหนักใจแล้วว่าเออต้องไปเตรียมตัวอะไรบ้าง รวมถึงมีการใช้ภาษาจีนด้วยในเรื่อง ตัวบิวกิ้นกับพีพีเองก็ต้องไปเรียนภาษาจีนเพิ่มด้วย
โอ
รวม้ถึงในเรื่องพูดภาษาใต้ด้วย
มีภาษาจีนภาษาใต้
คือเขาเล่นทุกฉากเขาเล่นทุกบรรทัดของในบทจริงๆอะไรเงี้ย ไม่ว่าจะพลิกไปหน้าไหนก็มีโอเอ๋วพลิกไปหน้าไหนก็มีโอเอ๋วทำให้ตัวน้องอ่ะตื่นเต้นขึ้น
แอบโหดนะเนี่ย
แล้วก็ตัวน้องเขาก็แบบ เริ่มกดดันเริ่มเครียดด้วยว่าเฮ้ย นี่คือเราเล่นเกือบทุกซีนเลย เหมือนตอนนี้น้องได้อยู่ในฐานะที่เป็นนักแสดงนำจริงๆของของการทำซีรีส์เรื่องนึงอะไรเงี้ยอืม
อืม ด้วยความคู่หลักอะเนาะ โหยนี่ไงพี่โอมาทำ <laughs> ฝึกขี่มอเตอร์ไซค์ โห <laughs> อืม เป็นอะไรที่เข้ากันมากอ่ะ อืม
ก็สำหรับซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอนะครับจริงๆก็อย่างที่บอกคือทุกคนแบบ
เจ๊เจ้าใช่
ตั้งใจอ่ะแล้วก็ หมายถึงในทุกรายละเอียดอะทุกคน อยากให้มันออกมาดีที่สุดอะไรเงี้ยครับทุกๆฝ่ายรู้สึกดีใจอ่ะที่เหมือนกับว่า พี่ๆเขาแบบให้โอกาสเราได้มาทำด้วยอะไรเงี้ยทั้งพี่บอสทั้งพี่ยงหรือว่าพี่ๆผู้ใหญ่คนอื่นแล้วก็
อยากให้ทุกคนได้รับชมมัน แล้วก็หวังว่าจะได้เรียนรู้อะไรบางอย่างจากมันไปด้วย ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
อยากให้ทุกคนแบบดูมากจริงๆครับผม
ดีมากอ่ะ แปลรักฉัน ด้วยใจเธอ The Documentary เป็นอะไรที่นี่ขนาดแค่ Documentary อี พี หนึ่ง ก็คือแบบดูน่าสนใจมากสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ ดูแบบเห็นถึงความตั้งใจของนักแสดงทุกๆท่านอะไรเงี้ยดูแบบว่าตั้งแต่แคสเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยดูแบบ ดูมีความตั้งใจจริงๆ คือแบบใส่ใจรายละเอียดทุกรายละเอียดเลยของชอบค่ายนี้ก็คือแบบเขาใส่ใจรายละเอียดในทุก บททุกเขาเรียกอะไรนะ ทุกเรื่องราวอะไรเงี้ยลงไปแบบดูใส่ ใส่ใจแล้วก็ดูมีความแบบ ต้องเป็นซีรีส์ที่ดีมากๆแน่ๆเรื่องหนึ่งเลย ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ เข้าไปดูกันได้นะครับ กับคลิป Documentary อี พี หนึ่ง นะครับ แปลจากซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอนะครับ ที่จะออนแอร์วันที่ ยี่สิบสอง ตุลานี้ หรือเสาร์นี้นะครับ ตอนแรกยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ไปดูกันเยอะๆนะครับ เชื่อว่าค่ายนี้ต้องทำไม่ทำให้เราผิดหวังแน่นอน ยังไงก็ฝากไปติดตามด้วยนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง IDearpop Channel กันด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันวันเสาร์แน่นอน สวัสดีครับ บ๊ายบาย